จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าชะนีตกหลุมรักกับ คนนี้น่ารัก
ฉันชื่อติ๊ก
ติ๊กอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่เลิศไม่เก๋ชื่อติ๊กติ๊กดีไหม
ติ๊กติ๊กเอาไว้ระเบิดแทงแกเหอะ ชื่อนี้ดีกว่า โกติ๊ก
แบบมีปีกไหม
งั้นเราว่าชื่อติ๊กโกะไหม
แต่คนนี้น่ารักอ่ะ
รูดซิปให้หน่อยดิ
รูดซิปเลยเหรอ
เร็วๆสิ
รู้แล้วใจเย็นสิ
อันนี้ก็หน้าแดง โอ้ย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ถูกสร้างมาอย่าง
แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายนะ เราจะจีบแนน
เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์จินตนา
จากทีมผู้สร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ตุ๊ดนี่เป็นแฟนกับผู้หญิงได้ปะ
ความรู้สึกแบบนั้นจะกลับมาให้คุณประทับใจอีกครั้ง กับสิ่งเล็กๆที่น่ารัก
นี่อีหม่อม จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ยชาเนี่ย ชาแก้วเดียวนี่ชงเป็นชั่วโมงเลย
ของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีพิธีรีตองสิยะ อีตุ๊ดไรอารยะ
จ้ะตุสวรรค์
จ้ะอีตุ๊ดนรกลงโทษ
ปรากฏการณ์ความรักเล็กๆ จะเช็คอินทุกพื้นที่ ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ฮะ